คุณผู้ชมค่ะเรายังคงอยู่กันที่เรื่องราวของทางด้านประเทศกัมพูชาประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นแล้วล่ะค่ะที่ทำเอาเคลมไม่หยุดกันเลยทีเดียวสำหรับประเทศกัมพูชาเพื่อนบ้านของเรานะคะซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเพื่อนบ้านนะคะก็ได้มีการเคลมขุนช้างขุนแผนค่ะอีกหนึ่งวรรณกรรมชิ้นเอกของไทยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งนี่เลยค่ะคุณผู้ชมในคลิปนี้เลยนะคะที่ทางด้านของชาวเน็ตประเทศกัมพูชาเองค่ะคุณผู้ชมได้มีการนำเรื่องราวของขุนช้างขุนแผนออกมาเล่าสู่กันฟังว่าเนื้อหาภายในเรื่องราวของขุนช้างขุนแผนนั้นนะคะมีความหมายเกี่ยวกับประเทศกัมพูชานั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งนิทานพื้นบ้านเรื่องขุนช้างขุนแผนเองนะคะชาวไทยเนี่ยรู้จักกันดีค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะอยู่ในตำราเรียนภาษาไทยนะคะหรือว่าจะเป็นนิทานพื้นบ้านซึ่งเขาเรื่องของขุนช้างขุนแผนนี้นะคะมีการสันนิษฐานค่ะว่าเคยเกิดขึ้นจริงในสมัยกรุงศรีอยุธยานั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีผู้จดจำนะคะเล่าสืบต่อกันมาค่ะเนื่องจากเรื่องราวของขุนช้างขุนแผนมีปรากฏในหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่าแต่ก็มีการดัดแปลงเพิ่มเติมนะคะจนเป็นลักษณะคล้ายนิทานเพื่อให้เนื้อหาเนี่ยสนุกสนานค่ะแล้วก็ชวนติดตามนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมซึ่งรายละเอียดในการดำเนินเรื่องนะคะก็ยังสะท้อนถึงภาพการดำเนินชีวิตแล้วก็ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของชาวสยามในครั้งอดีตได้อย่างชัดเจนส่วนสำหรับเนื้อหาของขุนช้างขุนแผนในปัจจุบันนะคะทางด้านของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะได้โปรดเกล้าให้กวีในรัชสมัยของพระองค์ตลอดจนพระองค์เองค่ะคุณผู้ชมร่วมกันแต่งแล้วก็ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นเป็นวรรณคดีที่มีค่าทั้งในด้านความไพเราะนะคะแล้วก็ลีลาในการแต่งนั่นเองตลอดจนเขาโครงเรื่องเนี่ยได้รับการยกย่องตามพระราชบัญญัติวรรณคดีสโมสรในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะว่าเป็นยอดหนังสือประเภทกรเสภาและได้รับพระราชลัญจกรนะคะเป็นรูปพระคเนศค่ะไว้เป็นเครื่องหมายของการยกย่องอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชมซึ่งงานนี้เนี่ยค่ะเรียกได้ว่าชาวเน็ตกัมพูชาได้มีการโผเคลมวรรณคดีพื้นบ้านของไทยชิ้นเอกแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็ไม่วายค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ชาวเน็ตชาวไทยจะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะบางก็บอกนะคะว่าชื่อก็บอกว่าขุนช้างขุนแผนภาษาไทยชัดเจนสยามปกครองเขมรตั้งแต่ปีคศหนึ่งสี่สามหนึ่งถึงหนึ่งแปดหกสาม สี่ร้อยสามสิบสองปีต่อมาอยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสคศหนึ่งแปดหกสามถึงหนึ่งเก้าห้าสาม เก้าสิบปีจนได้รับเอกราชนับถึงปัจจุบันเพียงเจ็ดสิบเอ็ดปีคิดว่าวรรณกรรมขุนช้างขุนแผนเกิดขึ้นก่อนหรือหลังสยามปกครองเขมรบางก็คอมเมนต์แหละค่ะว่าหมดคำจะพูดขุนช้างขุนแผนอยู่สุพรรณบุรีไม่ใช่หรอขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณกรรมไทยภาคกลางนะมีบทเสภาปลูกเรือนหอของขุนแผนเป็นบ้านไทยภาคกลางวิถีชีวิตของไทยภาคกลางเท่านั้นภาคอื่นของไทยหรือในเขมรไม่มีแน่นอนและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ทางด้านของกัมพูชาเอง ได้มีการโผล่เคลมวรรณคดีเอกของไทยอีกหนึ่งชิ้นแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ทางด้านของเขมรจะมีการมาเคลมอะไรอีกไหม ก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ